มันก็อยู่หน้าบ้านนั่นแหละ
ทำไรอ่ะ
ทำงานไรฝนตก
เปิดเพลงให้กุ้ง
จะไปเรื่อย
โอ้โหน่ากิน
ตัวใหญ่มากเลย
ชิมชิมชิม ใช่ป่ะ กุ้งโคโยตี้
ตัวใหญ่
ไอ้คำไหนเน้นเน้น แซ่บมาก บรรยากาศ